กกตูมทุกท่านที่นั่งอยู่นี่รู้ดีนะครับว่า ปัญหาเรื่องปัญหาเรื่องวิถีชีวิตของชาวบ้านกับป่าไม้เนี่ยมันมันมันมีปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันกระทบกันอยู่ดีนะฮะเพราะว่าหมู่บ้านของเราทั้งหมู่บ้าน เราตั้งอยู่ใจกลางป่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะหลีกเลี่ยงปัญหาในเรื่องความกระทบกระทั่งกันไม่ได้ เราจะอยู่กับป่าได้อย่างไร อย่างมีความสุขนะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่ถูกดำเนินการตามกฎหมาย จึงเกิดโครงการโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อโครงการอาจจะยาวหน่อยนะฮะ ผมก็เลยไปพบท่านผู้ใหญ่บ้านกกอกนะครับ แล้วก็ไปหา ลุงพล เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านกกอกบอกว่าผมเชิญไม่ได้หรอกครับ ต้องไปประสานผู้นำโดยธรรมชาติ ขอเอ่ยชื่อนิดหนึ่งนะฮะก็คือลุงพลเขาถือว่าเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ วันนั้นก็เลยได้ไปที่บ้าน ตอนแรกก็กะว่าไปหาผู้ใหญ่บ้านที่เดียวน่าจะจบ ก็เลยไม่ไม่ได้ก็ต้องไปหาลุงพลก็ถึงได้เชิญพวกท่านมาในวันนี้นะฮะ ผมรู้ปัญหาว่าพวกเราเนี่ยอยู่อยู่กันมาแล้วก็ มีปัญหาในเรื่องการดำรงชีพการอะไรอยู่ในพื้นที่ป่านะครับ ก็อยากจะให้มาทำความเข้าใจกันในพื้นที่ตรงนี้ ทำไมผมถึงเลือกเอาที่วัดป่าริมทานเป็นสถานที่ที่เรามาพบปะกัน ก็เนื่องจากท่านเห็นไหมฮะ พอท่านเดินเข้าสู่รั้ววัดเนี่ย สถานที่มันจะเป็น คำบรรยายที่ดีที่สุด ผมคิดว่างั้นนะ เป็นคำบรรยายที่ดีที่สุดว่า สถานที่ทำไมถึงร่มรื่น นะฮะทำไมถึงสะอาดสะอ้าน ทำไมถึงเงียบสงบสงบนะฮะทำไมถึงมีป่าผืนใหญ่อยู่รอบสถานที่แห่งนี้ ซึ่ง ท่านรู้ไหมครับว่าวัดป่าริมทานเนี่ย ในอดีตตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถูกถูกชาวบ้านบุกรุกนะฮะพื้นที่ป่าตรงนี้หัวโล้นหมด มองไปทางไหนมีแต่ไร่ มันสำปะหลังนะฮะมีแต่ไร่ หญ้าคอมมิวนิสต์หญ้าคานะฮะ พระอาจารย์แบนซึ่งท่านเห็นรูปตรงนี้ซึ่งท่านมรณภาพไปแล้วนะฮะ ท่านเป็นผู้มาสร้างวัดตรงนี้เดิมทีท่านใช้พื้นที่แค่ยี่สิบไร่ ผมเองตอนนั้นเป็นหัวหน้าโครงการพระดำริอยู่ที่ตำบลกกตูมที่แก่งนาง ผมก็ได้มากราบนมัสการท่าน ผมมองข้ามไปห้วยฝั่งนู้นเห็นภูเขาภูผานาง มันเป็นภูเขาหัวโล้นทั้งหมดเลยก็เลยกราบนมัสการหลวงตาว่าหลวงตาครับ ทำยังไงดีฝั่งนู้นน่ะ ป่าข้างบนเนี่ยจะเหลือถ้าเราปล่อยไปอย่างเงี้ยผมว่าเขาลูกนี้น่าจะหมด พระอาจารย์แบนก็เลยบอกว่าจะให้อาตมาทำยังไง มีอย่างเดียวครับท่านต้องชวนชาวบ้านปลูกป่า นะครับ สุดท้ายพระอาจารย์ของเราก็ได้นำศรัทธาทั่วประเทศ มาบริจาคในการชดเชยให้ราษฎร หมดเงินไปหลายสิบล้านนะครับ ในการที่เอาพื้นที่ฝั่งตรงนั้นกลับมาทำการฟื้นฟูป่า จนปัจจุบันนี้พื้นที่ป่าเดี๋ยวจะพาภาคบ่ายจะพาท่านไปดูงานว่า ป่าในพื้นที่ตรงนี้มันฟื้นตัวโดยธรรมชาติแล้ว ผมก็มาจับจุดว่าหมู่บ้านไหนบ้างครับพระอาจารย์ที่มาช่วยฟื้นป่าในพื้นที่ตรงนี้ ก็ มีลูกศิษย์ท่านหลายคนก็แนะนำผมมาว่า ก็มีบ้านหลักก็คือบ้านควนวุ่น ซึ่งเป็นแรงงานหลักนะฮะ บ้านขัวสูง นะครับ บ้านกกอก ผมไปหาลุงชาญนั้นบอกว่าลุงชาญกกอกแล้วได้มาช่วยฟื้นฟูป่าตรงนี้ไหม ก็ลุงชาญก็ยืนยันว่าเราเคยได้มานะครับ ในระยะเวลาสิบปีที่พระอาจารย์ท่านทำงานตรงนี้เนี่ยผืนป่ามันก็ดีขึ้นฟื้นฟื้นตัวขึ้น โดยใช้ธรรมะ นำการปฏิบัติ ท่านใช้หลักอะไรรู้ไหมครับ หลักที่ผมเขียนในโครงการก็คือบอยไม้วอแหวน แล้วก็รอเรือ นะครับ บอยไม้คืออะไรบอยไม้คือพวกท่านที่นั่งอยู่เนี่ยนะครับก็คือบ้าน บ้านก็ประกอบด้วยประชาชนนะครับประกอบด้วยผู้นำ จะเป็นผู้นำโดยกฎหมายก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นผู้นำโดยธรรมชาติอย่างลุงพลเนี่ยก็ถือเป็นผู้นำเขาเรียกว่าผู้นำโดยธรรมชาติ นะครับ มาร่วมกันขับเคลื่อนตรงนี้จนประสบความสำเร็จอย่างที่ท่านเห็น นี่คือเหตุผลที่ผมเลือกพื้นที่ตรงนี้อยากให้พวกเรามาเห็นผลงานของเรา นะครับ อีกสิ่งหนึ่ง ผมเองเป็น หัวหน้าชุดในการเข้ามา จับลุงพลในวันที่ ได้รับสั่งการจากผู้บังคับบัญชานะครับ ในกรณีที่มีคนคนหนึ่งเขาร้องเรียนไปที่จังหวัด เราก็ได้มาดำเนินการตามกฎหมาย ซึ่งมันเป็นกฎหมายเล็กๆน้อยๆพื้นที่ก็นิดหน่อยแต่ถามว่าผิดกฎหมายไหมมันผิดนะฮะ แล้วข่าวมันก็กระจายออกไปสู่ สังคมโลกสังคมประเทศ ภาพลักษณ์ของจังหวัดมุกดาหาร โดยเฉพาะบ้านกกอกเนี่ยมันออกมาในรูปในเชิงลบซะมากกว่า ในภาพลักษณ์ในเรื่องเจ้าหน้าที่ป่าไม้กับประชาชนนะฮะ ผมก็เลยมองว่ามุมมองผมบอกว่า เอาบ้านกกอกนี่แหละเป็นเป้าหมายหลักในการที่จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องภาพลักษณ์ ของป่าไม้เองก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของผมเนี่ย ว่า เหมือนมารังแกประชาชนอะไรทำนองนี้นะฮะ แต่จริงแล้วมันไม่ใช่นะฮะ เราเราเราอยากจะให้ ชาวบ้านโดยเฉพาะกลุ่มยูทูบเบอร์ประชาชนที่หันไปเป็นยูทูบเบอร์ ของกกอกเนี่ย